ค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอ้อนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้รู้แล้วว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้การดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งถ้าเราดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็จะทำให้คอมพิวเตอร์ของเรานั้นมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะคะ อ่ะเด็กๆสังเกตนะคะว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของคุณครูนั้นตอนนี้มีอยู่สี่อย่างนะคะ เครื่องใหญ่มากเลยนะคะ จะทับตัวคุณครูอ้อยอยู่แล้วนะคะ อุปกรณ์พวกนี้นะคะ เวลาใช้งานนะคะ เราต้องดูแลรักษาเขายังไง ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือจอภาพนะคะ หรือว่ามอนิเตอร์นั่นเอง จอภาพนะคะ ก็คือส่วนที่แสดงข้อมูลให้เรามองเห็น วิธีการดูแลรักษาค่ะอันดับแรกนะคะ เราจะไม่ใช้มือนะคะ จับหรือแตะที่จอภาพนะคะ สองค่ะ ระวังนะคะ ไม่ให้วัตถุหรือน้ำนะคะ โดนที่จอภาพ เด็กๆคนไหนนะคะ ที่ชอบเอามือไปจับ เอาปากกาดินสอไปเขียนที่หน้าจอห้ามเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สามค่ะ ไม่นำแม่เหล็กนะคะ เข้าใกล้จอภาพ เพราะอาจจะทำให้จอภาพนั้นสีเพี้ยนนะคะ สี่ค่ะ ใช้ผ้าชุบน้ำ บิดให้แห้ง เช็ดทำความสะอาดค่ะ ห้า หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ผ้าคลุมจอนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นการดูแลจอภาพนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูวิธีการดูแลรักษาแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์วิธีการดูแล เด็กๆจะสังเกตว่านะคะ แป้นพิมพ์นะคะ มีปุ่มเยอะแยะเลย วิธีการดูแลคือ การที่เราไม่เคาะหรือว่ากดแป้นพิมพ์แรงๆนะคะ เด็กๆบางคนชอบเวลาที่เข้าไปห้องคอมแล้ว ขณะที่รอเครื่องเปิดนะคะ เด็กๆชอบใช้นิ้วนะคะ ไปพิมพ์ไปเคาะเล่นนะคะ ห้ามเลยนะคะ สองค่ะไม่ให้นะคะ น้ำหกบนแป้นพิมพ์นะคะ ไม่งั้นน้ำก็จะเข้าไปยังอุปกรณ์นะคะ ปุ่มอาจจะเสียหายได้ สามค่ะ ไม่กินอาหารขณะใช้งานนะคะ เผื่อเศษขนมเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ หล่นเข้าไปในปุ่มนะคะ สี่ค่ะ ทำความสะอาดแป้นพิมพ์อยู่เสมอ ไม่ให้ฝุ่นจับนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ วิธีการดูแลรักษาเมาส์เมาส์นะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวชี้นะคะ บนหน้าจอนะคะ บนจอภาพ วิธีการดูแลก็คือ เราจะต้องวางเมาส์บนแผ่นรองเมาส์นะคะ เพื่อการใช้งานที่คล่องนะคะ ต่อมาค่ะ ไม่แกะลูกกลิ้งออกเล่นนะคะ ถ้าเป็นลูกกลิ้งสมัยเก่าจะมีลูกกลมๆนะคะ ไม่ควรแกะออกมาเล่นนะคะ ทำความสะอาดบริเวณลูกกลิ้งของเมาส์ อย่าเคาะเมาส์กับพื้นแรงๆ และที่ระวังเลยนะคะ ไม่ให้เมาส์ตกกระแทกพื้น เพราะเวลาตกกระแทกพื้นนะคะ เมาส์ของเราอาจจะแตกกระจายได้ค่ะ ช่วยกันดูแลด้วยนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ การดูแลรักษาเคสค่ะ เคสก็คือส่วนที่บรรจุนะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์นะคะ แผงวงจรหน่วยความจำ วิธีการดูแลค่ะเด็กๆ ไม่ตั้งเครื่องไว้บริเวณที่มีแสงแดดนะคะ ถ้าแดดเข้ามากเกินไปเครื่องอาจจะทำงานหนักนะคะ แล้วก็ควรให้เครื่องนั้นอยู่บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ และที่สำคัญเลยนะคะ ระมัดระวังไม่ให้น้ำหรืออาหารหกใส่ตัวเครื่องค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์สำคัญนั้นอยู่ในตัวเคสหมดเลยนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ คุณครูอ้อเพิ่มอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ทุกบ้านแทบจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือเครื่องพิมพ์ค่ะ หรือว่าปรินเตอร์นั่นเอง ปรินเตอร์นะคะ ก็จะทำหน้าที่พิมพ์ข้อมูลที่เป็นข้อความ รูปภาพออกทางกระดาษ วิธีการดูแลรักษาค่ะ เราจะต้องปิดสวิตช์นะคะ ทุกครั้งหลังใช้งาน หากกระดาษที่เราใช้งานนะคะ ติดอย่าดึงนะคะ หรือว่ากระชากกระดาษออกมาแรงๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้กระดาษนั้นติดอยู่ในเครื่องหรืออุปกรณ์ที่ทำการทำงานเสียหายนะคะ และหลังจากนั้นก็ใช้ผ้าคลุมค่ะ นี่ก็เป็นการดูแลรักษาอุปกรณ์ทั้ง ห้า ชนิดนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการดูแลรักษาแล้วก็ประโยชน์นะคะ โดยรวมแล้วเราควรทำยังไง อันดับแรกค่ะ เด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูอ้อเลยนะคะ ไม่ควรตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้ที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ สอง ค่ะ อย่าเปิดปิดคอมพิวเตอร์บ่อยๆ สาม อย่าดึงหรือกระชากปลั๊กไฟฟ้า สี่ นะคะ ไม่ควรทำงาน ขอโทษค่ะ ไม่ควรทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ขณะคอมพิวเตอร์กำลังทำงาน ห้า ไม่ควรรับประทานอาหารน้ำขณะใช้งาน หก ค่ะ ไม่ควรเคลื่อนย้ายคอมพิวเตอร์โดยไม่จำเป็นนะคะเด็กๆ ทำไมนะคะเราถึงต้องดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ อันดับแรกเลยค่ะที่คุณครูอ้อได้พูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของคอมพิวเตอร์ค่ะ เพราะถ้าเราไม่ดูแลนะคะ อาจจะใช้งานได้ไม่ถึงปีนะคะ ถ้าดูแลไม่ดี สอง ค่ะ เพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองในการต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่ ถ้าไม่รักษาเสียหายมาเราก็ต้องซื้อใหม่ค่ะ สาม ค่ะ เพื่อรักษาป้องกันไม่ให้ข้อมูลที่สำคัญนั้นสูญหายค่ะ ถ้าเราทำงานไว้ในคอมพิวเตอร์เยอะๆนะคะ ไม่ดูแลรักษาคอมพิวเตอร์เสียหายมาข้อมูลในเครื่องหายหมดเลยนะคะเด็กๆ สี่ ค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากการที่อุปกรณ์ชำรุดนะคะ เช่นไฟฟ้าดูด ถ้าเราไม่รักษาดูแลน้ำหกใส่นะคะ ก็อาจจะทำให้วงจรของเขาเสียหายได้ นี่นะคะก็เป็นวิธีการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ ใครที่มีคอมพิวเตอร์อยู่บ้านนะคะ ช่วยดูแล รักษาดีๆนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานแล้วก็รักษาอุปกรณ์ของเราค่ะ มาดูภาระงานของเรานะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ คลิกเข้าสู่ ใบงานที่คุณครูได้ ให้นะคะ ก็จะมา เห็นใบงานของคุณครูนะคะ ใบงานวันนี้ก็คือเรื่องของการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ภาระงานนะคะก็คือให้นักเรียนนั้นลากข้อความเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เด็กๆก็อ่านดูนะคะว่าหน้าที่การดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั้น ควรที่จะ ลากไปตรงภาพไหนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะคือไม่เคาะหรือกดแรงๆ ควรให้เครื่องอยู่บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ ระวังไม่ให้ตกกระแทกพื้น หากกระดาษติดอย่าดึง ไม่นำแม่เหล็กเข้าใกล้นะคะ เนื้อหาพวกนี้อยู่ตรงไหนนะคะ ก็อยู่ในต้นต้นคลิปนะคะ ที่คุณครูพูดถึงการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ใครที่จำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูนะคะ เมื่อจำได้แล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนั้น กดเมาส์ค้างไว้นะคะ แล้วลากข้อความมาเติมนะคะ เช่น ลากมาวางใกล้ๆรูปภาพนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะสมมติลากลงมา ให้เรียบร้อยเลย นะคะเมื่อเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆนั้น นะคะ กดส่งเลยค่ะ สมมุตินะคะ คุณครูลากลงมา ทำการกดส่งเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็พิมพ์ข้อความนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองลงไปให้ถูกต้อง แค่นั้นก็ส่งงานเรียบร้อยได้แล้วค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เด็กๆหมดเวลาลงแล้ว เอาไว้เจอกับครูอ้อใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ